คุณพากย์เป็นคริสเรสฟิวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ไปกันเราต้องออกให้ห่าง
ไม่ไม่เราไปไม่ได้ ถ้าไม่มีสามีของฉัน
มีอานั่งลงก่อน
ไม่จนกว่าคุณจะบอกว่าอีธานอยู่ไหน ฉันรู้ว่าเขาไม่ทิ้งเราแน่ๆ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขา นั่นอะไร
ผมบอกแล้วให้นั่งลงก่อน
ไม่ เขาอยู่ไหน คริส คุณทำอะไรลงไป
เขาตายแล้ว ผมพยายามแล้ว เขาอยู่เพื่อให้เรารอดกันหมด ผมขอโทษ